สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับให้พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผม วันนี้นะครับผมกับพบกับเซลวออีกเช่นเคยนะครับเลือกงามยามดีมีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับผมรุ่น พี่ใหญ่อีกแล้วนะครับ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ขนาด แปดสิบแปด แรงม้านะครับคันนี้เป็นของคุณแม่มารีนะครับคุณแม่มารีก็ได้นำรถไถฟอร์ดนะครับผมอ่าตัวรถใบมีดตีเทิร์นกับ เอ็ม แปดแปด ตัวรถใบมีดเช่นเดียวกันนะครับบ่มีผ่านอุปกรณ์นะครับอ่ากระทรงอยู่บ้านสมไร่นะครับผมตำบลหัวเสืออำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับผมอ่าเลือกงามยามดีเลยส่งวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มาลีหลายๆเลยนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมโอเคเดี๋ยวมื้ออื่นเราไปส่งกันเลยนะครับ นะครับผมได้เวลาออกเดินทางนะครับ หนึ่งทุ่มนะครับหนึ่ง หนึ่งทุ่มตรงนะครับของวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ อ่าส่งข้ามคืนนะครับฮอดวันที่แปดนี่มื้อเช้านะครับ นี่หกล้อสไลด์ เพราะว่ารถฟอร์ดของคุณแม่มารีสตาร์ทบ่ติดนะครับก็เลยต้องได้เอาสไลด์ไปส่งนะครับเพื่อว่าจะเอาสไลด์ดึง ดึงกลับนำนะครับ นี่สวยงามนะครับผม เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ขนาด แปดสิบแปด แรงม้านะครับ พิกัดนะครับผมอ่าอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ มันนี้เซว่ากับไปกับสร้างเจนะครับ จะเอารถกระบะแยกไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ เดินทางก็จะประมาณหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ จะค่อยๆไปนะเพราะมีกฎหมายใหม่ออกมาอีกนะครับก็คือรถหกล้อขนส่งกะขับสี่ชั่วโมงต้องพักอีกสามสิบนาทีนะครับจึงจะสามารถเดินทางต่อได้อีกนะครับ เผื่อเวลาหลายๆนะครับผม จังจะบ่ได้รีบจังจะบ่ได้ฟ้าวนะครับ มาฮอดแล้วนะครับผม บ้านของคุณแม่มารีนะครับ บ้านสมไร่ นะครับผมตำบล หัวเสืออำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับเสียวอมาฮอดหกโมงเช้านะครับ อ่าหกโมงกว่าเกือบเจ็ดโมงนะครับ สวยงามเลยนะครับผมวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผม เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ขนาดแปดสิบแปดแรงม้านะครับ รถสไลด์นะครับ นะครับผมหลังจากที่เอาแทรกเตอร์ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็จะลากรถไถฟอร์ดนะครับที่คุณแม่มารีนำมาติเทิร์นกับร้านเฮานะครับ ใบมีดตัวนี้เป็นของฟอร์ดนะครับ อ่าพอดีมันแยกกันนะครับก็เลยต้องได้มา ใส่ของ เอ็ม แปดแปด ไว้ทานะครับ รถไถฟอร์ดสตาร์ทบ่ติดนะครับผม นี่ตัวรถกับใบมีด ตีเทิร์นตัวรถกับใบมีดเช่นเดียวกันนะครับ รับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสภาพนะครับไอ้ตรงวางสีได้ทุกสภาพ ทุกค่ายทุกสีนะครับมีเหลี่ยมบ่มีเหลี่ยมการรับเบิดนะครับ คันนี้ก็สตาร์ทบ่ติดนะครับ นี่สวยงามเลย มาแอวเหนือนะครับมาบนดอยเลยนะครับจังหวัดลำปางนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
มามือแรกก็โซ่พลังเลย
เอารถก่อน ครับ สองปีทุกหนึ่งปี ตัวในก็สะอาดเหมือนเดิม ตัวนอกก็ประมาณสองสองพันนี่แหละสองพันกว่าบาท ตัวในพันพันกว่าบาท ก็เน้นอัดจระเข้ พลาสติก ไม่แตกง่าย แตกง่ายหรือไม่ง่ายครับ รอบให้มันได้ก่อน
ครับ
เพราะว่าตัวนี้จะรอรอบเทอร์โบ นี่ดึงขึ้น สี่ล้อ ตัวลงสองล้อตรงนี้สองล้อ ขึ้นต้อง นี่ก็เกียร์ว่า เวลาหยุดรถ
ครับผมมื้อนี้นะครับผมก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับผมรุ่น เอ็ม แปดแปด ขนาด แปดสิบแปด แรงม้าให้กับคุณพี่เก่ง
ครับ
กับคุณแม่มาลี
ครับผม
นะครับของเฮานี่ก็ได้นำรถไถฟอร์ด
ครับ
นะครับมาตีเทิร์น
ครับผม
อ่ารถไถฟอร์ดนี่เฮาได้จักปีแล้วครับพี่ สิบไปครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
อ่ายี่สิบกว่าปีอยู่นำเฮายี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
อ๋อนะครับผมอ่ารถไถฟอร์ดนี่ก็เป็นรุ่นหกหก
หกหกหกพันหก
หกพันหกนะครับผมอ่านะครับก็ได้ราคาถึกใจกันเนาะพี่จังไดมาตีเทิร์น
ครับผม ครับผม
นะครับมื้อนี้เซลวอก็มาส่งอยู่บ้านสมไร่
ศพไล่
อ่าศพศพไร่นะครับผมตำบลหัวเสือ
ศพไล่ ครับ
อ่าอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ครับผม
นะครับอ่าก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่เก่งนะกับคุณ
ครับ ขอบคุณเซลอม
แม่มาลีหลายๆด้วยครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าเจ็ดเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูเลือกงามย่ำดีนะครับผมวันที่
ครับ
แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอนิ้วโป้เยี่ยมเสกกองนะพี่ เยี่ยมครับเยี่ยม